เมื่อโลกมีขึ้นแล้วด้วยการสร้างขององค์พรหม และมีมนุษย์ด้วยฝีมือขององค์มนู นานเข้า มนุษย์ชอบทำชั่วมากกว่าทำความดี เป็นเหตุให้เกิดกลียุคขึ้นในโลก เกิดความเดือดร้อนเพราะความชั่วไปทุกหย่อมหญ้า ฉะนั้น ผู้ที่ทำหน้าที่บริหารคือองค์วิษณุ ต้องทำหน้าที่พิทักษ์คุณธรรม จะลงความดีให้คงอยู่ต่อไป จึงอวตารหรือแบ่งภาคแยกร่างลงมาอุบัติอยู่ในโลกมนุษย์ เพื่อผดุงธรรมค้ำจุนโลก อวตารปางแรกเกิดขึ้นในสมัยกฤตยุค ยุคที่หนึ่งเรียกว่ามัตสยาอวตาร รูปลักษณะเป็นปลาสีทองเหลืองอร่ามดั่งทองคำธรรมชาติและมีเขาที่ศีรษะ ช่วยมนุษย์ทั้งปวงให้มีชีวิตรอดจากมหันตภัยน้ำท่วมโลก ต่อจากนั้นยังช่วยอีกหลายครั้งโดยการอวตารสิบปาง ครั้นโลกดำเนินมาถึงกลียุคคือสมัยปัจจุบัน